อย่างเงี้ยเฮียต้อยก็จะถามว่า ลูกค้า จะเอาไปใช้งานแบบไหน หนึ่งต้องถามก่อนว่าเอาใช้งานแบบไหนแล้วเฮียต้อยจะเปิดให้ฟัง จะแนะนำแต่สุดท้ายเนี่ย ลูกค้าต้องตัดสินใจเองฮะ ก็ซื้อแล้วก็จะแนะนำให้ซื้อของพวกนี้นะ ซื้อให้เสร็จซื้อให้จบซื้อทีเดียว ก็ขึ้นอยู่กับงบประมาณด้วยถ้าเรามีงบประมาณพอ ซื้อให้เสร็จเลยฮะ สัมมนาก็ต้องเน้นกลางฮะกลางตัวนี้เป็นกลางตัวท็อปนะ เป็นเสียงสวรรค์ ไม้อัดแท้เกรด A 100% เลยนะดอก500 วัตต์มี network นะมันจะเป็นแหลมนี่นะจะเป็นปากแต่นะไม่ใช่ปากไม่ใช่หัวจรวดนะ เป็นตัวท็อปเลยฮะตัวท็อปตัวที่ ลูกค้าเข้ามาเกือบ 100% ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ทั้งหมดลูกค้าเกือบ 100% จะต้องเปลี่ยนเป็นตัวท็อปเลย ก็อยู่ในชุดนี้เลยฮะ 22,900 ก็เอาไปสัมมนาไปพูด เอาไป วัดสวดมนต์ ก็ต้องใช้กลางอย่างเดียว เบสก็เอานุ่มๆนะก็ซื้อดีจะเสร็จเลย อย่างเงี้ยถูกใจผู้จัดการเลย ก็ พนักงานทั้งหมดเดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วบ่ายโมงเข้าห้องประชุมนะฮะผู้จัดการเรียกประชุม ลูกค้ามาจากสมุทรปราการเนี่ย
ใช่ครับ
บริษัทอะไรครับ
ชินอีเมลทั่งครับ
อ๋อนี่โลโก้นี่เลยใช่ไหม
CIM ครับ
อ๋อโลโก้นี่เลยฮะ
อยู่ในเขตส่งออกที่คมบางปู
อยู่นิคมบางปูนะ
ใช่ครับ
อ๋อก็โลโก้ CIM เลยฮะ
ใช่ครับ
ก็ แล้วดูจากอะไรครับเนี่ย
ดูจากเพจครับ
อ๋อดูจากเพจ
ใช่ดูจากเฟซบุ๊กอะไรพวกนี้แล้วก็จะมีน้องคนนึงเขาเคยมาซื้อที่นี่แล้วก่อนปีใหม่อะครับ
ฮะ
เป็นนาวาร่าสีทะเบียนสระแก้วอะน้องก็มาซื้อ
อ๋อ ก็มากันเยอะส่วนใหญ่ก็มากันทั่วประเทศทั่วฟ้ามัวดินมากันหมดมัดดิดก็มานั่งเครื่องมาสั่งเสร็จนั่งเครื่องกลับ แล้วให้ส่ง ประเทศ เขาไปทำโรงแรม
อันนี้เดี๋ยว พอดีต้องรีบมาเพราะว่า31นี่ผมก็ทำบุญโรงงานแล้ว
อ๋อไม่เป็นไรฮะก็ของที่ของบริษัทเนี่ย ไม่ต้องห่วงฮะมีของครบทุกอย่าง ไม่มีขาด จะเอาอะไรมีหมดฮะได้เอาเดี๋ยวนี้ส่งเดี๋ยวนี้ส่งด่วนม้าด่วน บริษัทก็มีบริการลูกค้า ตลอดเลยฮะทั้งวันทั้งทุกชั่วโมงจะใช้ของด่วนใช้อีก2 ชั่วโมงใช้ของ ให้บอกแต่ของทุกอย่างอยู่ในโกดังหมดฮะ ทุกอย่างพร้อมที่จะส่ง นะฮะพร้อมที่จะส่ง รับประกัน1 ปี แต่ดอกก็ดอกไม่ได้รับประกันนะแต่ถ้าซื้อไป ดอกเบียดหรือว่าตู้มีปัญหาดอกหลุดภายในขนส่ง ภายใน7 วันภายในขนส่งบริษัทก็จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้ นะกับเครื่องรับประกัน1 ปีอยู่แล้ว ก็บิลนี่เอาไปแล้วไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปเก็บบิล บิลทิ้งได้เลยหายได้ เพราะว่าที่บริษัทใช้ระบบ AI พอสั่งวันนี้ปั๊บก็จะเข้าเครื่องหมดระบบ ชื่ออะไรชื่ออะไรใส่ซื้อไป แต่ก็ไม่เป็นไรฮะรับประกันอยู่แล้ว1 ปี ก็จะเป็นชุดนี้ เน้นกลาง นะ
ไปชุดนี้แหละ
เอาชุดนี้เลยนะ
ตัวนี้ เป็นเซตอย่างนี้เลย ไอ้รุ่นนี้พี่ต้องฟังไกลๆอ่ะ ตรงนี้ ได้ อันนี้บีวี
เท่าไหร่
28,890 บวกอีก 1,000ใช่ค่ะแต่มาเป็นเสียงกลางตัวนี้แต่พี่เอาตู้เบสบีวีเนาะ
ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
ใช่เพิ่มสายไหมพี่
5 เมตร
5 เมตร เสียตังค์แค่3 เมตร ค่ะต้องพี่เพิ่มตั้ง4 เส้นนะแต่ของพี่มาเป็นสเตอร์เนาะ รับอะไรเพิ่มไหมพี่
EQ
EQ
ลองบวกกัน
ลองบวกก่อน <laughs> ได้ ได้พี่มันมีส่วนลด400อยู่แล้วพี่เนาะได้ค่ะ พี่ EQ ไปทำอะไรอ่ะ
ใส่หนึ่ง
ใส่ในนี้หรอทำไมไม่เอาคอร์สอ่ะ
คอร์ส
ความต่าง
ละเอียด
จุดว่า
ทั้งนั้นเลย
EQ เท่าไหร่นะ
3,390ค่ะพี่
รวม
รวม EQ ไหมหรือยังไม่รวมรวม EQ ด้วยนะพี่ สายเป็น5 เมตร4 เส้นเนาะพี่เนาะ150 บาท300เป็น600 25,880โอเคเอา EQ เพิ่มอีกตัวหนึ่งเนาะได้เลยค่ะ
ปุ๊บโตตามปุ๊บไอ้นี่เลยจะไม่มีส่วนลดอะไรเลย
ยังไม่ได้ลด
ยังลดเดี๋ยว
ยังไม่ได้ลดเดี๋ยวลดค่ะพี่ จะลดเลยก็ได้
ลดแล้วเหลือเท่าไหร่
25,480 25,480
ครับ
อันนี้ลดค่านี่อย่าง
ลดแล้ว
ลดแล้ว400 บาท
ก็ไม่ตัดทั่วเลยก็ไม่ทั่ว
โอ้ สายอะไรอะ
ใส่โทรศัพท์อะไรนะ
ทีวีเหรอ
ไปทีวีเหรอพี่
ได้เสียบโทรศัพท์ได้เลย
ใช่ใช่
เป็น
ถ้าอย่างนั้นอะไปบวกอีก400ก็คือไม่ลดอยู่ดีอะราคาก็บวกไปอีก400อีกทีหนึ่ง
ได้นะ
เป็น880เหมือนเดิม
นี่ไม่หนาวแล้วค่ะร้อนตั้งแต่
รอแล้วไง
ใส่แหลกไหมมันมีต้อง4 ตัวเนาะ <laughs>
เออเท่าไหร่แรกเท่าไหร่
2,000ขนาดเท่านี้มา2,800พี่ แต่ไม่รู้ว่าพอสายหรือเปล่า
ไม่เป็นไร
อะไรนะคะ
ไปนี่เลย
ไปอย่างนี้เลยให้หนูแยกชิ้นกล่องไหมหรือจะใส่ลงรวมเลย สามารถพี่ต่อได้ใช่ไหม ต่อได้อยู่ใช่ไหมดูไว้เลยก็ได้เนี่ยดูถ่ายรูปไว้เลยก็ได้แต่ตอนนี้มันจะยุ่งหน่อย ถ่ายรูปก่อนก็ได้
แต่อันนี้ปรับไปเรื่องแค่แล้ว
อันนี้หนูปรับไปแล้ว ของพี่มันอยู่ประมาณนี้อันนี้เดี๋ยวสีดำอีก2 เส้น สีดำนี้อีก2 เส้นของพี่อ่ะมาเป็นอย่างนี้